ครับก็สวัสดีเพื่อนทั้ง DIY หลอดและเครื่องเสียงนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาหาคู่สายหม้อแปลงกันนะครับเพื่อนผมมีหม้อแปลงหนึ่งลูกครับแบบนี้ แต่ว่า ไม่รู้ว่า คู่สายไหนขาเข้าขาออกนะครับนี่ครับ มานี้ทีนี้ เราจะลองวัดโดยใช้ มัลติมิเตอร์นะครับโดยไปที่ค่าโอห์ม นี่ครับ600โอห์มโอห์มต่ำๆนะเพื่อนนะครับ เนี่ยฝั่งเนี้ย ให้เราสงสัยไว้ก่อนเลยว่ามันคือขาเข้านะครับ ว่ามันคือขาเข้า นะครับ เราจะลองวัดค่าโอห์มดูนะเพื่อนโดยการวัดค่าโอห์มนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มันก็ จะมีอยู่ทั้งหมด3เส้นใช่ไหมไฟขาเข้าไม่แน่ใจว่าขาเข้าหรือเปล่านะครับแต่เราจดไว้ก่อนนะ หนีบน้ำตาลไว้ก่อน จากนั้นเราลองทำการวัดโอห์มดูครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ จากนั้นให้เราลองสลับมาด้านนี้ ให้เราลองวัดเลยครับ ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 27.2 โอห์มนะครับเดี๋ยวเราจดไว้ก่อนนะดำๆนะครับ จากนั้น เรามาลองวัดฝั่งนี้ครับวัดฝั่งนี้ วิธีการนะครับให้เราจับเส้นหนึ่งก่อนนะเขียวนะ จับเส้นเขียวก่อนนะครับมาผมจะจับเส้นเขียวหนึ่งเส้นนะปึ๊บ แล้วก็จะวัดไล่ไปเลยครับ ลองวัดคู่กับน้ำตาลดูก่อน น้ำตาลไม่เกี่ยวนะครับไม่ขึ้นนะเนี่ยน้ำตาลไม่เกี่ยวนะ นี่ครับไม่ขึ้นนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่ เราก็เริ่มวัดเขียวเลยครับ เขียวเขียวแล้วถ้าจับสายอื่นนะมันจะติดไหมลองดูนะ มันจะมีค่าโอห์มไหมไม่มีนะครับเขียว เหลือง แดงไม่ขึ้น เหลือง นะครับนั่นแสดงว่าเขียวเขียวนะครับเป็นขดเดียวกันนะเพื่อนนะ เขียวเขียวคือขดเดียวกันเดี๋ยวเราวัดก่อนเรา ใส่ค่าความต้านทานก่อนนะครับอยู่ที่ 3.0 โอห์ม นะครับเขียวเขียวนะครับจับคู่กัน แล้วก็มัดไว้ครับ ต่อไป ลองจับแดงดูนะครับจับแดงดู จุ๊บ แล้วก็มาลองจับที่น้ำตาลดูสิ ไม่ขึ้นนะครับ แดงแดงขึ้นนะครับนี่ นะครับ ไม่ขึ้นนะครับงั้นแสดงว่าแดงๆเนี่ย ก็คือ คู่กันนะครับอยู่ที่99โอห์มนะ แดงๆอยู่ที่99โอห์มนะครับ ต่อไปเหลือง นะครับลองวัดเหลืองดู เหลืองเหลืองขึ้นไหม ขึ้นนะครับเหลืองเหลืองขึ้นนะครับนี่ แดง ไม่ขึ้น แดงไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นน้ำตาลนะ ไม่ขึ้นนะครับมันแสดงว่า เหลืองเหลืองนะครับคู่กันนะอยู่ที่ 3.2 โอห์มนะครับ นี่ครับ ทีนี้ เรา จะรู้ได้อย่างไรนะครับว่า ขดตรงเนี้ยมันคือขดไฟเข้านั้นเพื่อนเราจะรู้ได้ยังไงครับ27โอห์ม27โอห์มนะครับ เราก็ทำอย่างนี้เลยครับเพื่อนนะ ผมมี หม้อแปลงเทอรอยอยู่หนึ่งลูกนะครับ อันเนี้ย ผมรู้ขาเข้ามาแล้ว input มันคือ red red ก็คือแดงๆนะ ผมก็จะวัดเทียบเลยครับ อยู่ที่ 32.6 โอห์มใช่ไหม 32.6 โอห์ม นะครับ แสดงว่ามันใกล้เคียงตัวนี้ครับนี่มันใกล้เคียงตัวนี้ นะครับ ผมก็เลยจะได้ขาเข้าคือคู่นี้นะครับขาเข้าคือคู่นี้ นะครับ ทีนี้น้ำตาลคืออะไรครับน้ำตาลเนี่ย มันคือชีนนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมได้ทำการปรึกษากับ พี่วิชสินนะครับน้ำตาลเนี่ยมันวัดอากาศอะไรไม่ขึ้นใช่ไหม น้ำตาลคือชีนนะครับในหม้อแปลงนะ โอเคครับทีนี้เราก็จะได้ ไฟขาเข้าที่นี่นะครับ เรามาลองต่อกันดีกว่านะต่อไฟดูดีกว่า ครับผมจะทำการ test ดูนะครับโดยการเสียบไฟเข้านะเพื่อนนะแต่ว่าจะใส่ฟิวส์ก่อนนะครับใช้ฟิวส์สัก1 แอมป์ก็ได้นะครับเพื่อนนะ ครับใส่ฟิวส์เข้าไป เดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ดีกว่าครับแบบนี้มันมีฟิวส์ในตัวครับปลั๊กแบบนี้นะ ขอดูเช็คดูฟิวส์ก่อน นะครับมีฟิวส์นะครับนี่ อันนี้จะเป็นกาวนะครับ เรามาจัดกันก่อนนะ บัดกรี นะครับ ผมจะทำการบัดกรีลงไปที่ขั้วปลั๊กเลยนะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวเรา จะมาลองวัดไฟขาออกนะครับว่า มันจะได้เท่าไหร่นะครับนะ นะครับตอนนี้เตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ปลั๊กไฟอยู่นี่นะครับ ไปครับไปเทสกัน โอเคครับ เขียวๆเป็น 6.4 โวลต์นะครับเพื่อนนะเขียวๆนะ เดี๋ยวผมจะสรุปในคอมอีกทีหนึ่งนะครับ 6.3 โวลต์เขียวๆต่อไปก็จะเป็นเหลืองๆ 15.4 โวลต์นะครับ ไม่รู้เอามาทำไมครับ 15.4 โวลต์ 15.4 โวลต์ ต่อไป แดงแดง แดงๆนี้น่าจะเป็นไฟสูงนะครับ ให้เรา ปรับไปที่ไฟสูงๆหน่อยนะเพื่อนนะเอาสูงสุดแล้วกัน AC นะครับ750 โวลต์ นี่ครับสูงจริงด้วยครับ มันเป็นไฟเป็นหม้อแปลงไฟแอมป์หลอดนะ เป็น244โวลต์นะครับ244โวลต์ AC นะครับเพื่อคิดดูแล้วผ่าน bridge rectifier อ่ะคูณ 1.414 ไปอีกนะครับก็จะเยอะกว่านี้อีกนะครับเป็น DC นะถ้าแปลงเป็น DC นะจะสูงลิบเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะนี่ครับการหาคู่สายไฟหม้อแปลงนั่นด้วยนะครับก็ เอา ครับแล้วก็มาสรุปกันเลยนะครับสำหรับหม้อแปลงตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นขนาดนะครับนี่นะครับ ขนาดของตัวหม้อแปลงนะเพื่อนนะก็จะประมาณนี้ นะครับ ความสูงประมาณ8เซน ความกว้างก็ประมาณนี้นะครับ9เซนนะครับมา สรุปนะครับ สีดำดำนะ ดำดำก็คือไฟบ้าน 220 โวลต์ AC นะครับดำดำนะ ความต้านทานจะอยู่ที่ประมาณ 27.2 โอห์มนะครับสำหรับหม้อแปลงลูกขนาดนี้ นะครับ ซึ่งผม ลองวัดหม้อแปลงเทอร์ลอยอีกลูกหนึ่งนะครับ ความต้านทานอยู่ประมาณนี้ ผมก็เลยบัญญัติไตรยางศ์นะครับว่าค่าความต้านทานของขด 220 โวลต์ไฟบ้านเนี่ยมันจะมาประมาณ 25-30 โอห์ม นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับหม้อแปลงลูกนี้นะ ลูกอื่นก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ผมลองวัดลูกนี้ก็ได้ประมาณ 30 โอห์มนะครับขดไฟบ้านขาเข้านะ ทีนี้ ขาออกนะครับ เขียวๆเนี่ย เขียวๆเนี่ยจะเห็นว่า ไฟ AC เนี่ยมันออกน้อยนะครับ เมื่อไฟ AC มันออกน้อยเนี่ย ความต้านทานก็จะน้อยตามครับเห็นไหม จากนั้นก็เหลืองๆนะครับ เหลืองๆเนี่ยความต้านทานเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะ 3.2 โอห์ม ไฟที่ออกก็คือ 15 โวลต์นะครับ ทีนี้มาดูขดไฟสูงนะครับ ความต้านทานมันจะเยอะเพื่อนๆ99 โอห์มเลยนะ ไฟที่มันออกมาก็จะสูงตามนะครับนี่240 โวลต์นะครับ เป็นไฟสูงนะด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สรุปคร่าวๆนะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับนะ ถ้าเกิดเจอหม้อแปลงเก่าๆแล้ว ไม่มั่นใจว่าขดไหนเป็นสายเข้าขดไหนเป็นสายออก ซึ่งถ้าเรารู้ขดขาเข้าเนี่ย เราก็สามารถเสียบปลั๊กไฟแล้วก็วัดไฟขาออกได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับก็สวัสดี